สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผมอยากบอกว่า นี่เป็นแค่ความสนุกเล็กๆที่ผมตัดมาให้เพื่อนๆดูกัน ทุกคนสามารถชมความสนุกแบบเต็มๆได้ที่ Twitch TV Nutza เพื่อนๆจะได้สนุก และมีอรรถรสในการรับชมให้มากที่สุด เกือบทุกวันเวลา 2 ทุ่มครึ่ง แวะมาบอกเฉยๆไปละจ้า
โอเคโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้พบเกม
ปุ๊บ
Devour นะครับวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยกัน3คนนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเจมส์ชัยสไนเปอร์
เราจะ อันนั้น
แค่เรื่องนะ
โอเคนะครับขั้นแรกเอ้ยไอที่เหลือปีนกันมาได้ยังน่ะ มา
ยังไม่ได้ปีน
อันนี้เราโปรแล้วนะวันอันนี้เราโปรแล้ว
มันเป็นไงอ่ะ มันเป็นไงอ๋อเสร็จละ
ก็คือเราจะแบ่งงานกันไงดี
ผม
อันนี้แบบแบ่งงานไงดีครับ
วันที่หนึ่ง วันที่14 ตุลามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะให้ตอนแรก
<laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
คือที่วันนี้
โอเคไปเปิดไอ้นู่นเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมเข้าใน ครับ
มาเลยครับมาเลย โอเค
แบ่งงานกันคุณครับเพราะว่าคุณได้
ไป ลงห้องใต้ดิน
ที่ไหนอ่ะหาไม่เจอ
มาตรง ไอ้เกตตอนนี้ ไอ้ปอไอ้ใครไอ้เกต
อ๋อเจอละห้องได้เจอละ
ไปรับไอ้เกต เดี๋ยวกูไขห้อง
คิดอยู่ไหน
อยู่กับไอ้เพชรมั้ง
ลงมาแล้ว ใครนะวนไม่รู้แล้วไปไหนต่อ
นี่ ไอ้นี่อยู่ไหนอะกุญแจ
เฮ้ยเจอกุญแจละ
เอากุญแจไขไอ้นี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาไขประตูนี่ประตูข้างบน
ว้าว
เนี่ยประตูข้างบน
ทุกคนท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
เฮ้ยแล้วมันดันกูทำไมแล้ว เฮ้ย ไม่ได้บอกลำเชี่ย้
ไอ
คนใครถือกุญแจมึงก็ไขสิไอ้เหี้ยมันจะขึ้นไปยังไงเรา
โอ้ มันคนมันขึ้นไปอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วของจริงจะมาแล้ว
ตกสาม
เก็ตหนีเก็ตหนีเก็ตหนี
มันยืนอยู่นั้นมันยืนอยู่นั้นน่ะเห็นปะ เนี่ยมันยืนอยู่นี่แต่ตอนนี้มันยังไม่กัดเรา
เอ๊ะ
เนี่ยกูเจอกุญแจห้องอะไรวะเนี่ย ห้องครัวห้องครัว
Finders keepers.
เจอแม่คิดละกูหยิบยาไปแล้ว
เม็ดคิดเอาไปรวมไว้ที่ไอ้นี่ที่ไอ้เนี่ย อะไรวะเผาไฟอะตรงที่เผาไฟจะได้ไปหยิบกันง่ายๆเว้ย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ว่า
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงข้างหลังอะตรงห้องใต้ดินที่เรามา
That's nice.
โอเคกู
มันก็หยิบกุญแจจากหลังบ้าน
ไอปอนห้องครัวอยู่ไหนวะกูได้กุญแจมา
ห้องครัวหน้าตาเป็นไง
มันอยู่น่าจะอยู่ทางข้างหลังอะ อันนี้ห้องทีวี
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเอาไปเลย
อ๋อ แล้วมันลงไง
เนี่ยมึงเอากองไว้แถวๆเนี้ย เนี่ยตรง
ก็ทิ้งไงก็ทิ้งไง
กดตัว G กดตัว G ทิ้งของกดตัว E เพื่อเก็บของ
เห็นละ
เดี๋ยวกูไปหาห้องครัวก่อน
เออ มันจะมาล่าตอนไหนวะ
เล่นได้หัวโล้นเหรอ
เออกูเองกูได้ตัวหัวร้อน มันจะมาล่าตอนแกะตัวที่หนึ่งถูกเชือด นี่กูเปิดได้กูเปิดได้
ทุบเขาวะทุบเขาวะแล้วกดอะไรกดแสงยูวีกดอะไรอะ
กดคลิกขวา
ที่ขวา
อันนั้นใช้ตอนผีเอ้ยนี่ไงปอนแกะนี่ไง
ไหนไหน
นี่วางเลยนี่
เฮ้ยใจเย็นดิ
เออ
เอาเว้ยไปเผาไว้นะ
กูเจอกล่องยาแล้วกูเจอกล่องยาสองอันแล้ว
ดีฟาร์มไว้
แก่แล้วได้แก่แล้ว ไฟก็จุดแล้ว
อยู่ตรงหน้ากรงแกะ
โอเคไป โอเคเติมไปเลย
เฮ้ย
ใส่แก่ไปดิใส่แก่ไปเลย
เรียบร้อย
เออแล้วเผา
โอเคไปหาต่อ หลังจากนี้มันจะเริ่มล่าแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
เอ้ยน่าจะมานะ เดี๋ยวกัน เฮ้ยมาสาดยูวีสาดยูวีสาดยูวี
มาเป็น
รอมัน stun แล้ววิ่งโอเควิ่งตอนนี้วิ่ง เลยแยกตัว
กูลงข้างล่าง
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยเพชรโดนนี่เหี้ย
นี่เป็นเรื่องวิ่งใส่ผีนี่
เออ โอเคคนอื่นไปไอ้นี่เดี๋ยวกูไปชุบเอง
ไอ้ผีงอ
นี่ตกใจหมดเลยครับ
เดี๋ยวกูไปชุบ
เหี้ยไม่วิ่งมาข้างหลังก็ กากู
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบ
กากู กากู
ไอ้เพชรอยู่ไหนชั้น3ใช่ไหม
อยู่ชั้นสาม
โอเคเดี๋ยวกูไปชุบไอ้เพชรพวกมึงหาแกะ
ใครแม่งเลยวะ
มึงอะไรไอ้เหี้ยไป
ไอ้เกตอ่ะ
ไอ้เกตไอ้เกตอะ โอเค
ตายแล้ว ไอ้อยู่โอ้โหสี่คนเลย
หรือจะหาอีกตัวไหมหรือไง
สี่คน
หรือมันจะไม่มีวะ
เดี๋ยวว่ะ
ฟาร์มก่อนแล้วกัน
ห้องนี้เปิดได้ไหม
ห้องใต้หลังคาไอ้ปอนมี
กุญแจห้องใต้หลังคานะ
ไม่ใช่ไอ้ปอนมีปะไม่ใช่ห้องใต้หลังคา
เอาเลยไหม
ฮะมีปะ
กดตัวเคอ่ะเพื่อดู
มึงแต่กุญแจชั้นใต้ดินอะ
กุญแจใต้ดินเหรอเดี๋ยวลองไปเปิดดูดิเผื่อมันมีกุญแจห้องอื่นอยู่
เฮ้ยกูอยู่หน้ากรงแกะนะยาอยู่หน้ากรงแกะ
เออ วางแกะอะไรก็ได้นะ ไอ้เพชรอ่ะ
ไม่มี ไอ้ปอนวางดิ
เพชรมันเก่ง
เอ้ยไอ้คุณแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เพชรอ่ะ
อืม
ไอ้เพชรมันเก่ง
เฮ้ย อยู่ไหนอะเตรียมอยู่ไหนอะ
เหี้ยชาใส่รถไปแล้ว
เตรียมศาสตร์เนอะเตรียมศาสตร์อยู่ไหนฮะ
ไอ้นัทมึงคนที่ไหนนี่เตรียมสัตว์นี่
คนทุกที่เฮ้ยนู่นซา พอมันสตันแล้ววิ่งโอเควิ่ง ลงรู
เอาเลยดิเฮ้ย
เอาเฮ้ยไปสิเฮ้ยไปสิ มึงจะจอดทำไมเรา
ทำไมอ่ะ
มึงจะจอดทำไมวะเหี้ย เออ เอาไปสิเหี้ยได้ใครเนี่ยเหี้ย เดี๋ยวแม่งก็มาหรอกไอ้เหี้ย
เจ็บมือที่บอกของเฮียเลย
นี่ไงห้องครัว
ไอ้
อะไรอะ
เหี้ยแม่งเดินออกมาประตูเมื่อกี้
จุดไฟจุดไฟใครก็ได้จุดไฟ
ข้างหลังมึงอ่ะ
เดี๋ยวเจม
เฮ้ยแล้วผีมาเหรอนะ
จุดไหนก็ได้
อ๋อไม่ใช่
กดอะไรกดอะไรจุดอ่ะ
กด E กด E กด
ก็ดีก็ดี
E กด E เร็ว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 
บ้าข้างมันอ่ะ
อืม
บ้ามันจะบ้ามันจะบ้าเตรียมไว้เลย โอเค เฮ้ยอะไรอะ
มันบ้าเหี้ยอะไรไปเอามันดิ ขำหาพ่อ
อ่า
แกะมันอยู่
อ้าว
จุดอีกตัว
ตรงยุ้งฉางอะ
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไหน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 เตรียมศาสตร์เตรียมศาสตร์เตรียมศาสตร์
มันลงมาแล้ว
มันมีตัวอยู่ตรงยุ้งฉางอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันไล่ใครอะเฮ้ย
แล้วมาไล่กู
ไม่ใช่มันนั่น
แล้วเครื่องใครเน็ตเอ้ยหนูกูเน็ตหลุดนี่หว่า
กูเครื่องกูเหมือนกัน
กูหลุดเอาชิบหายแล้วแล้วเล่นไงอะอ๋อหายแล้วหายแล้ว
ไอ้เหี้ยสามบีบีเน็ตหลุด
หายแล้วหายแล้ว นี่ไงแกะ มากินเร็ว
ไอ้เมื่อกี้ไฟ กระพริบ
โอเคโอเคไอปอนอยู่ไหน ปอน
อยู่เฮ้ยกูอยู่ในบ้านนะพี่เอาออกไปก่อนดีกว่า
จุดเลยป่ะหรือไงวะจุดเลยป่ะ
เอ้ยปอนเผานะ
เออ จุดเลยจุดเลย
เอ้ยใครโดน เอ้ยใครก็ได้ไปจุดเลยเดี๋ยวกูไปหาไอปอน
กูโดนกูโดน
แน่ใจนะ
เออจุดไปเลย เอ้ยหรือยังเลยวะยังก่อนก็ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้คนแล้วเกือบถึงแล้ว
ไอปอนอยู่ไหนอ่ะไอใครโดนอ่ะ
มาข้างก็เดินอีก
อยากโดนทำไม
ตัวหกตัวหกอะ
เออ
อืมอ่ะ
โอเคโอเค
กูฟาร์มมา
ยาอยู่นี่อันหนึ่ง
โอเค หาแกะหาแกะ
มีสองยาสอง ผีอยู่ล่างปะหรือผีอยู่บน
ไม่รู้อ่ะแต่เสียงมันใกล้กว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกออกออกก่อนออกก่อน
มา เฮ้ยเอ้ยไอ้เรื่องมา
ออกก่อนออกก่อน ไปเข้าห้องหน้าบ้านดีกว่าปลอดภัยกว่า
เฮ้ย ลงบันไดมาก็ไอ้ชิตกไอ้
ตีเกมมึงหลายรอบแล้ว
ใครโดนเหรอไอ้เกตโดนเหรอ
ไอ้ บอล ยังตกใจบอล
อ่าเกมมัน
เอ้ยเมื่อกี้มัน
ไอ้ปอนแม่งกระพริบอีกแล้ว แม่งกระพริบตรงนู้นน่ะ
ตีเกม
วิ่งอยู่แถวๆกู
ไอ้มาไอ้บอลไอ้พี่ไม่คือใครมาบังวะ ไม่ไง
เอ้ย
เฮียเวทไม่ใช่กู
ไปชุบไปชุบหาคนไปชุบ
คืออะไร ไอ้เนี่ยไม่ยอมออกไอ้บางตู อยู่ไหนวะ
เอ้ยเหี้ย
ไอ้กู
เอ้ยมันพามาหน้าบ้านพามาหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน ใครมียามาชุบดิ เอ้ยหรือยังวะ
ไอ้ผีเล็กอยู่หน้าบ้านอ่ะ ผีเล็กอยู่หน้าบ้านไอ้ยาอยู่หลังบ้านอ่ะ สองอันเลย
เดี๋ยวดอยไอ้เกตไปแป๊บก็ได้ให้มันเดินอยู่แถวนั้นก่อน เดี๋ยวกูไปช่วยกูหาแกะเอ้ยนี่ไงกูจะแกะละ
นี่กูมีฟางกูมีฟางลอยหน้า
เฮ้ยแม่
ไม่กูมีแล้วไปเดี๋ยวกูแกะไปวางนู่นก่อน
ไปแล้ว
แล้วก็หาคนจังหวะไปช่วยไปเกตเดี๋ยวลงไหนวะ
กูจุดไฟ ตรงนู้นกูจุดไฟไว้แล้วฟังกู
โอเคลงไหนวะไอ้เหี้ยหาทางลงไม่เจอ
มันเดินอยู่กูไปชุบไม่ได้อะ แต่กู
นี่
ไอ้ยาอยู่ตรงหน้าบ้านนะยา
มียา
เออโอเค
อยู่หน้าข้างหน้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวกูไปช่วย
ไอ้แค่นั้นแม่งสวนมาเลยอ่ะ
ด้านบนเนาะ
กูมาแล้วเพชร
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ชั้นอยู่ชั้น3อะศพใครอะ
อืม กูเนี่ยแหละ
เฮ้ยรีบเผาทำไมอ่ะ
โอ้ขอโทษลืม
ไวนะเจ็ดนะ
มองไม่เห็น
เพื่อนอยู่ในบ้านเต็มเลย
เหี้ยไม่มันเผาอยู่แล้วอ่ะกูไม่รู้ใครมันติดไฟไว้อ่ะ
อุ้ยมันวิ่งแล้วนะมันลงไปแล้ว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 
อุ้ยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า มันชุบอยู่เหรอ แอบก่อนแล้วกันขอแอบกินข้าวก่อนแล้วกัน
หาแกะแป๊บ เอ้ยติดไอ้เหี้ยติดเอ้ยตรงนี้มีแกะตรงนี้มีแกะ
แต่กูไม่มีฟาง
บอลยาอยู่ไหนหาทำหายาดิ
เอ้ยใคร
อยู่กับกูอะ
ฟัง แต่ว่าเอ้ยเหี้ย วิ่งมาไหนวะเหี้ย กูโดน
เนี่ย
นี่ตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยบนฮีเตอร์
ไหนวะ มองไม่เห็นผิดอ่ะอ๋ออยู่ข้างล่างเนี่ยใต้ตีน
โอเคกูเห็นแกะแล้ว
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
กูโดนตัวเล็กๆกัดอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยกูแม่งวิ่งมาซะเร็วเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ย
ผีข้างหากู
ไหนวะยาอยู่ไหนวะ
ตา
ตอนนี้ผีอยู่ไหน
เฮ้ยเอาไปเฮ้ยกัดกูจัง
ชุบเลยชุบเลยเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยกูเจอไอ้กล่องกูเจอไอ้กล่อง
มาเดี๋ยว กูให้แบกให้กูแบกไป
เจอแล้วสองกล่องเลย
เฮ้ยสัตว์
เอ้ยผีอยู่นี่เหี้ยเอ้ยโหตกใจหมดมันยังไม่ล่านะมันยัง
เลย
เฮ้ยยา
ไม่ล่ายังไม่ล่า
อยู่ตรงบันไดแดงนะ
ตรงนั้นนะพี่เอ๊ะ รีบไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวผีมา ใน
แล้วมึงจะ
เฮ้ย
ชุบเลย
ไปไหนล่ะ
แกอยู่ใต้แกอยู่ใต้ดินแกอยู่ใต้ดิน
เนี่ย
เออหาฟางหาฟาง แล้วออกไหนวะ ออกนี้ก็ได้
เอา
นี่มียาอีกอันนึงอะ
ไปเลยไปเลย
หาดิเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ยาเนี่ยเก็บดิ
เอ้ยผีอยู่นี่เหี้ยแต่ดีว่ายังไม่ล่า
ไหน
อยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้า
ชั้นอะไรชั้นอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยผีกัด
ปีกาเจ็บปะนัด
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยทำไมผีมันตามกูจังวะไอ้เหี้ย แต่มันไม่ล่าไอ้เหี้ย คือระแวงมันอะ ออกทางไหนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวออกก่อนแล้วกัน
แกมันไปแบ๊อยู่ไหนวะ
ชั้นใต้ดินน่ะมีอยู่อะกูเห็นอะ
เดี๋ยวกูฟาร์มของให้เดี๋ย วกูรวมของให้เดี๋ยวกูรวมของให้รวมแบบพวกยาพวกอะไร
วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ว่าแกชั้นใต้ดินน่ะ
โอ้ยกลัวฟาง
เฮ้ยยากูยาอยู่นอกบ้านอ่ะ
ยาไปวาง
กลัวฟางมาแล้ว
ยาอยู่ยาอยู่หน้าบ้านนะเดี๋ยวกูเอายาไป เดี๋ยวกูฟาร์มยาให้
อุ้ยตกใจหมด
นะยาอีกอันนึงอะ
วาย เตรียม
มาแก
อยู่รวมกันก่อนก็ได้อยู่รวมก่อนอยู่รวมกัน เตรียม เฮ้ยอีกคนนายไปไหนอะโอเค
เฮ้ยเชี่ยกูโดนตีนเนี่ย
กูเอง
เอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูผีอยู่ใต้ตีนกู โอ้โห
เออ
นั่น ผีใต้ตีนกูไอ้สัส
มัน
ไม่คือบางถ้าผีอยู่ใต้ตีนอะมึงอะหันลงสุดแล้วก็ถ่ายเว้ย มันยังไงก็ตาย
ฉายแล้วตอนไม่โดนเนี่ยมันไม่ตายเลยนะ
มึงต้องหมุนมึงต้องหมุนหาแบบลำตัวมันนะถ้าขามันจะไม่ตาย
แต่กูอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เออ
ผมละเอ้ยผีอยู่ในบ้านดิเชี่ย ไอ้คุยเอ้ยแม่งก็วิ่งมาซะเร็วเลย
เอ้ยเอาไงหรือไปชูไปเกตก่อน
มึงชวนเข้าเลยไหมฮะ
หรือเผาเลย
แต่
เผาเลยเผาเลย
เออมันไม่ต่างกันละ
นี่นะเนาะ ปันจิได้อะไรอ่ะ
ตัวแปดแล้ว
แม่งพามาชั้นสาม
ชั้นสามใช่ไหม
เหลือสองปี
ไอเพช รตัววิ่งไปเลย
กูตัวชุบกูตัวชุบ
เฮ้ยแค่แกะเอาไม่ใช่แกะนี่หว่า อินบะ
ตรงนั้นมียาอะไรอีกแล้วนะ ไปชุบ
อืมดีอ่ะ
เดี๋ยวไปชุบไอ้นี่
แพ็คคู่ดิไปกันแพ็คคู่ดิน้อง
เออว่ะ
ที่ใครอ่ะ
ไอปอนก็ล้มใช่ปะ
ตอนอยู่ไหน
อ๋อไอปอนไม่ล้ม
นี่ไงยาเอายามาก่อนนะ
ไม่มีใครล้มแล้ว
ไปแพ็คคู่ไป
ไปหาแกะเหลืออีก2 ตัว
ตัวเล็กอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผ่านหน้ามึง
<laughs>
แท็กทีม
เฮ้ย tag team เลยนี่ว่าเออไปด้วยกันไปด้วยกัน
แท็กทีมอยู่ไหนอะ
ถือของคนละ
อยู่ไหนอะ
มียา แต่ผีอยู่หน้าบ้านอย่าเพิ่งมา
กูอยู่กับไอ้เกดอ่ะ
ไอ้นัดคานเข้ากูดังมาไอ้สัตว์ไอ้นัดคานมา นัดคานมา
เดี๋ยวกูยาไปเก็บที่นู่นก่อนละกัน
เออเออ
เออกูขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
เฮ้ย เออเปิดไฟ
เฮ้ยมันล่ามันล่า
มันไปอีกแล้ว บอกเบา แอบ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 
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว มันไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
เออมันโง่มันโง่ ปิดไฟไว้อยู่
ผีก็อยู่กับกูเนี่ย
เห็นแล้วกูเห็นผีแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวค่อยชุบก็ได้ไปหาของกันไปหา
ไอ้กูจะตาย
นี่กันดิ
ไฟหมด
หาแกะโอเค
ไฟบูหมด
เนี่ยใครใครอยู่
กูตายเนี่ยกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบให้เดี๋ยวกูไปชุบให้ข้างบนอ่ะ
ยาก
ไอ้เกตใช่ไหม
เฮียนี้
แสงไฟหมดไอ้เหี้ย แสงไฟมันหมดอ่ะ
ด้วยกูไม่ช่วยเพจด้วยแค่นั้นเลย
มันไม่ทัน
เฮ้ยมันล่าใครอ่ะ
กูแน่เลย
ได้ ยัง อยู่กับกู
ใครอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวกูไปหา
เดี๋
ตอนนี้วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าทางหน้าบ้านทางเขียวปึ๊บเข้าไปทางซ้ายเจอ
ยวกูชุบให้ ข้างบนกูชุบแล้วนะข้างบนกูชุบแล้วข้างบนกูชุบแล้ว
เอ้ยวิ่งกลับมันวิ่งไปวิ่งกลับอยู่แถวนี้ข้างหน้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ยัง ลงไปข้างล่างลงล่างลงล่างลงล่าง ลงล่างหน้าขึ้นบน ระวังระวังขึ้นข้างบนมาแล้ว
ไปสิเฮียรอเฮียอะไรเรา
ไม่ขึ้นมาแล้วทางซ้ายกลางบ้านกลางบ้านเพื่อนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ไปดิเฮียรอเฮียอะไรเรา ใครมีกล่องไหมใครมีกล่องไหมตอนนี้
กล้องอยู่ตรงกรงแก่ตัวหนึ่งอะกรงแก่ข้างล่าง
เออกูเจอกล่องใหม่ ใครล้มอ่ะเดี๋ยวกูไป
กู มันอยู่โอ้ยเหี้ยคู่กันเลยนี่หว่า เดี๋ยวกูไปชั้นล่างดีกว่าวะ กูคานไปข้างล่างดีกว่าวะ
เอาไว้คู่เลย แล้วกูคานเข้าบ้านเลยเพชรไปข้างล่างเลย
เออเผื่อแยกกันแยกกัน
นี่ไป
คือแบบข้างบ้านกูข้างบ้าน
โอ้ยผียังอยู่นี่หว่า
ข้างล่าง คานตรงประตูอะ
ผียังอยู่นี่หว่า
เพชรไปด้วย
อยู่ไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปชุบ แป๊บ อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
เฮ้ยผีตัวเล็กนี่
กูถึงกองใหญ่ ไอพี่หลัง
เฮ้ย
พี่นั่ง
ไอ้หนา
ตายห่าหมด
ไอ้เหี้ยไปชุบอันนั้นก่อนเดี๋ยวกู
ไอ้นัทบังกู
ไปอันนั้นเว้ยแล้วเดี๋ยวกูไปชุบให้ปอนมึงไปหาแกะหาแกะ ย้ำหาแกะหาแกะ
บังไข่
แกะมันจะอยู่ไอ้ห้องแรกอ่ะไอ้ปอนอยู่ไหนอะ
อักคือมาเดเก ทุบกูไอ้สัตว์
ชั้นสามมั้ง
เฮ้ยใครเนี่ย
มาหากูไอ้เหี้ยกูไม่น่ารอดละ เฮ้ย ไม่รอด หาแกะหาแกะหาแกะหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านหาแกะหาแกะ
มึงอยู่ไหนนะ มึงจะไปไหน
ชุบไปเลยชุบไปเลย กล้องยามาสปาใส่ชุบไปเลย
เจ๊
เจอกันหน้าบ้านเดี๋ยวกูคันไป
ไหนวะ
เจอกันรวมของอ่ะจุดรวมพลอ่ะ
แกะมันร้องตรงไหนวะไอ้เพชร
เฮ้ยกูเห็น
ที่ไหนวะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงแล้วมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวแล้วกูมาอยู่เหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
อยู่กูอ่ะ มึงอยู่กูทำไม
แบ๊แบ๊ไปไหนแล้ววะ
ไอ้น้องอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ชั้น3อ่ะชั้น ดาดฟ้า ลงไหนได้อีกวะ
เอ้า
ใครโดนอ่ะ
เมื่อกี้เอามาจิ้มกูเลย
ยายอยู่ไหนวะเฮีย
ยาเหรอยามีอยู่ข้างหน้าตรง เอาสัตว์
กูอยู่หลังบ้านอ่ะ
สไน stream ดิ ใครอะสไนดิเฮ้ยเนี่ยยา
เฮ้ยผีอยู่หลังบ้านนี่หว่าเฮียยาอยู่นี่ ตรงเนี้ยมีกูวางไว้อยู่
สองอันเลยเนี่ย
กูอยู่กับไอ้เพชรเนี่ย
เออ
ไอ้เกสยังไม่ตายใช่ปะ
หนี
ยังหาแกะอยู่หาไม่เจอเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันไล่นะมันไล่นะกูบอกไว้ก่อนนะ
ไล่กูแน่เลย
ไอปอนมึงอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูคานไปเอายาสอง
ดี เข้าหลังบ้านมาเจอพวกกูเลย
เออเนี่ยกู
กูเห็นแล้วอยู่ไหนอะผีมันอยู่
ยา นัดไม่ต้องกลัวนัด เดินเดินดุ่มๆเลยนัด
เฮ้ยเชี่ยผี
เฮ้ย เอ้าแล้วมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงวิ่งผมมาพอดี
ไปชุบไอ้พวกนั้นก่อนไปชุบไอ้พวกนั้นก่อนมันจะปลอดภัยกว่า
มาหาพวกกูเลยพวกกูมียาแล้วยา
เออ
ผมไม่นับ
ระวังแม่งวิ่งเข้ามานะ
มันลงไปใต้ดินแล้ว
โอเค ลงเหี้ยเลยไปก่อนไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
นะจะกลับบ้านแล้
เอ้ยยา
กูอยู่ แล้วกูอยู่กับกองยาแล้ว
เฮ้ยเฮียผีแม่งวิ่งมาจากกัมปตนากูไอ้สัตว์
เอ้ยใครวะไอ้เหี้ยโดนอะ
กูเนี่ยแหละไอ้เฮียแม่งหันซ้ายไปเจอ
เดี๋ยวกูไปชุบไอ้ข้างนอกก่อน
ไอ้ข้างนอกมียา
เฮ้ยคน นึงอะหายาคนนึงเอ้ยเดี๋
กูอยู่กับผีเนี่ยแหละ
ยว เออ
ของกล้องเลย
แล้วผีอยู่
เดี๋ยวกล้อง
เอ้ยกูเจอยาอันนึงนี่
แกอยู่ชั้นหนึ่งตลอดป่ะหรือว่าอยู่ชั้นสองเลยวะ
ไป มันอยู่ได้ทุกชั้นเว้ย
กูคือตัวที่หมุนอยู่นะ มียาตรงกูสองกล้องอ่ะ
โอเค แล้วมึงก็เก็บนะกูชุบมึงแล้วมึงก็เก็บยาต่อนะโอเคเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนกัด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 
โอเคสวย
ไอ้นั่นชุบกูไปไหน
ชุบเลย
ไอ้เก็บยา
ได้อยู่ไหน
โอเคสวย
ไปกูได้ยากล่องแล้วมา
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เกดอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เกตชุบแล้ว
อยู่ชั้นบนกูชุบแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ครบแล้วป่ะอุ้ย วิ่งดิวิ่งดิวิ่งกลับ
เออวิ่งดิวิ่งดิ
เฮ้ย
ช่วยมันดิไอ้สัส
เฮ้ยกูโดน
ใช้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 ไปใช้
เออ ไป ไป ใครโดนอ่ะ
มาจากไหน
ใครโดนอ่ะ
กูโดน
โอเคโอเค
กู
แล้วแกะมันอยู่ไหนวะอีกตัวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายเนี่ย
ยังตึง
เอ้ยกูได้ยินเสียง
ตรงไหนตรงไหน
หลังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
นู่นแบงนี้แบงนี้เอ้ยผีอยู่น่าอยู่ข้างล่างเอ้ยผี
เฮ้ยมาไงวะ ไม่เป็นวะ
กล่อง
เอ้ยไฟฉายหมดไอ้เหี้ยไฟฉายหมดไอ้เหี้ยถ่ายไม่ทัน
ไอ้เกตมีกล่องปะ
โอ้กูโดนไฟฉาย เนี่ย
ใครล้มวะ
ไฟฉายฉายผีเหมือนกัน
ชุบ
เดี๋ยวลงเป้า
เอ้ยเหยียบมาหน่อยดิ
แล้วกูชุบเป็นอะไรวะ
เอ้ยระวังหนีก่อน แล้วแกะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายเนี่ย
ผีวิ่งไปแล้วผีวิ่งไปแล้ว
ไอ้เชี่ยผีแม่งหาผีไม่เจอเว้ยแต่อยู่ดีแม่งโผล่เข้ามา
เอ้ยไอ้นี่หยุดก่อนเนี่ยใครเนี่ย
เออ นี่กูนี่กู ใครส่องไฟให้กูอ่ะผีอยู่ข้างหน้านะ
รีบไปก่อนรีบไปก่อน
มึงไอตอนใครก็ได้มึงค้านหายาได้สัก
เอาว่าไปอะ
ตอนนี้
เนี่ย
ไอ้นัท
ฮะ
มันอยู่ห้องส่วนรวมไอ้เหี้ยแล้วไม่มีกุญแจ
ห้อง ข้างนอกมียาอยู่หนึ่งกล่อง
เนี่ยยา
ข้างนอกมียากล่องหนึ่งอะ
ไปคนหนึ่งไปห้องส่วนรวมอีกสองคนเดี๋ยวกูไปกับไอ้เกตไป
ไม่ให้กุญแจไม่มีห้องส่วนรวมอ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้ปอนไงไอ้ปอนไงอยู่ไหนอะ
กุญแจห้องส่วนรวมเหมือนอยู่ที่กูมั้ง
เอามีเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยรีบวิ่งไปชุบไอ้เพชรรีบวิ่งไปชุบไอ้เพชรรีบวิ่งไปชุบไอ้เพชรเร็ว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  วิ่งไปชุบไอ้เพชรไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีวิ่งพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ย
อยู่ห้องไหนวะ
ไปชุบไอ้เพชรแล้ววิ่งไปห้องส่วนรวม
เฮ้ยไอ้ใครมันเออฉายก่อนที่ฉายก่อน
เหี้ยแต่ละคน
ตายกูว่าตาย
มันอยู่ตรงกูผีอยู่ตรงกูรีบๆเลยรีบๆเลย ชุบเลยชุบเลยสองคนนั้น ลงไปแล้วนะลงไปแล้วนะเอ้ยขึ้นมันขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปข้างบนไปเลยไม่เป็นไร
ไอ้
ไฟฉายหมดไฟฉายหมดไอ้เหี้ยไฟฉายหมดไอ้ไฟฉายหมดไฟฉายหมด
ไอ้หมด
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ละคน
สวย
โอ้จบแล้ว
รัก
ไอ้หมดล่วงหมดเลย
โอ
ตายลูกไอ้หมดไอ้สัตว์เหี้ยกูเหลือตัวเดียวเหี้ย
้ เออ
รวม
โอ้ย